สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแพงเบิร์ดสุขุสุคนเด้อสบายดี พี่น้องยายอ้วนก็ได้กุ้งหลายเนาะ กินบ่เบิดสิแบ่งพี่แบ่งน้องพี่น้อง สิแบ่งไปให้ป้าเมาสาวแพง
แบ่งกันกิน
ขัวแล้วเรียบร้อยสิแบ่งไปให้
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
แม่ว่านึงนี่ โอนเข้าบัญชีลงวอน
แบ่งไปให้สาวแพงกับ
ป้าเมา แบ่งกันกินพี่น้อง
น้ำกันเนาะ สาวแพงกับป้าเมาให้เพิ่นแบ่งกัน
กิน อืม
สองคนเนาะพี่น้อง
โอ้ ถุงใหญ่เติบพี่น้อง
เพราะว่า ยายอ้วนก็สิให้น้องวันใหม่แน่พี่น้องมื้อนี้น้องวันใหม่บ่ได้อยู่ยายอ้วนเอาไปส่งแล้วยายอ้วนเจ็บมือบาดซักเสื้อผ้าให้หลานบ่ไหว
ขอแห้ง เปิดบัญชีไว้
อืมพี่น้อง อืม
เอาไปให้
สิแบ่งไปให้สาวแพงป้าเมาพี่น้อง สิป้าแพงสิเข้าไปบ้านพุ่นแหละ ได้กุ้งหลายนะน้องเนาะกินบ่เบิดแบ่งพี่แบ่งน้องกินบัดนี้ ใส่ถุงนะแม่ แบ่งไปให้สาวแพงป้าเมาจักว่าเพิ่น ถ้าเพิ่นอยากกินก้อยบ่าวแพงสิชวนเพิ่นมาย่อเอาอยู่พี่เอาสดๆโลดพี่น้อง
ฝนตกเลยมาได้
เพิ่นอยากเข้ามาตอนนี้ก็ยังได้กุ้ง
ได้อยู่แต่ยามแลง
เนาะ ถ้าอยากสดๆตัวนั้นสิให้ไผ
น้องวันใหม่
อยู่ในบ้านนี้
โอนเราไปแจ้งไว้
พ่อแม่
ยังบ่ได้โทรแล้วถามมื้อเช้านี่ว่าบ่ได้ออกหน้ามื้อนี่นะ
แบ่งไปให้น้องวันใหม่
น้องวันใหม่ก็มักกินกุ้งคือกัน โอ้ยเอาอีกก่อนน้องวันใหม่ก็กินเก่ง
อืมเนาะ แบ่งให้น้องวันใหม่นำเนาะกับแม่ใหญ่น้องวันใหม่ กับสาวแพงกับป้าเมาพี่น้องให้เพิ่นกินนำกันเนาะ
เดี๋ยวแม่สิโทรถามตาราง
แบ่งกันเนาะ คนละถุงสองถุง ได้กุ้งหลายเนาะ
จะหน่อยยายอ้วนสิไปหาเห็ดต่อได้พี่น้อง
พี่น้องเสียกุ้งไปให้ สะแพงปลาเมาเนาะ แล้วก็น้องวันใหม่มาเบิ่งยายอ้วนนี่เนาะเก็บเห็ดเพาะหนัง ใส่เห็ดเพาะ
พี่น้อง คันบ่เบิ่งคักๆบ่ได้กินได้พี่น้องเห็ดพร
หูยพี่น้องพี่ พี่ เพาะหนังพี่น้องนี่ แกงใส่หน่อไม้ยายอ้วน
ยายอ้วนสิมาแกงใส่หน่อไม้เนี่ยพี่น้อง
นี่นี่นี่แม่ นี่เห็ดเพาะหนังพี่น้องนี่
นี่แหละมันสิอยู่นำให้หน้าเฮาเบิ่ง
นี่นี่นี่ เห็ดเพาะหนังพี่น้อง
คันมันออกนะมัน คัน
มาที่แม่นี่
มันออกมันสีแนวนี่แหละมันบ่ได้เฒ่าได้นี่
ผู้
ยังอ่อนๆหนึ่ง
เห็ดเพาะหนังพี่น้อง ยำกุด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 
หนำก็เป็นหนังเนาะพี่น้องมันสิออกน้ำปลา
เห็ดเพาะหนังออกนะ
ปลา แล้วเอาปีนั้นเป็น
ป้าโถแม่พี่พี่ไปไอ้ลิ
แมนนั่นแหละแมนเบิดนั่นแหละ
พี่ พี่น้องเห็ดเพาะหนัง
คนหนัง นะคะ
อืมได้หลายแหละ
เบิ่งบ่คักบ่เห็นเด้อ
นี่ นี่พี่น้อง นี่ เห็ดเพาะ
ออกตามหน้าได้
กุ้งเสียไปครับโอ้ยปลาไว้ก่อนให้เนาะ ปลากุ้งไว้ก่อน นี่ เนาะ
นี่นี่นี่แม่
เพาะเนาะ นี่ ได้หลายเลยพี่เนาะ พอแกงนะได้นี่
อย่าเบิ่ง มันอัด
เห็ดเพาะหนัง นี่พี่น้อง
น้องเห็นดอกมันสิเกิดตามที่บ่ได้อยากเห็น
นี่
ยายอ้วนก็จนเขี่ยหา
จิ้มเอาพี่น้อง เห็ดเพาะหนัง ได้หลายแล้วเนาะพี่น้องว่าแพงจังซี่ ไปหาสาวแพงปลาเมาพี่น้อง น้องวันใหม่เนาะ แบ่งกุ้งไปให้เพิ่นเอากุ้งไปให้เพิ่นบัดยายอ้วนเพิ่นสิเก็บ
ค่ะ
เห็ดเพาะหนังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เก็บให้เบิ่งเฮิงเนาะพี่น้องเนาะ บ่แพงก็สิไปเวียกมื้อนี้ ไปเจอกันอยู่เฮือนน้องวันใหม่เฮือนสาวแพง พี่น้องมาฮอดน้องวันใหม่กำลังมา จากมาแต่ไสวันใหม่มาเอากุ้ง กุ้งไปสอน แม่ไปสอน
สอนในหวยน่ะ
แม่น น้องวันใหม่วันใหม่ มาสบายดีดู อยากกินขนมอยู่บ่ อยากกินขนมอยู่ มาพี่ดู มาแต่ไส
มาเดไปกินยาถ่ายท้อง
โอ้มาแต่กินยาถ่ายท้องพี่น้อง หมดกัดหมดกัด ไปแล้วพี่น้องบ่าวแพงก็สิไปหันสาวแพงต่อเนาะ มีไผอยู่พี่น้อง มาฮอดเทือนแล้ว ฮะ เอากุ้งมาให้ เอื้อย ไปไส
ส่งเงินเลย
ให้ถือเลข ปาโต ไผไอ้บอย
เออเนี่ย ถือสิบบาท
โอ้สาวแพงถูกหวยเฮ้อเฮ้ออยู่ไสน้อ มาฮอดแล้วพี่น้อง สาวแพงถูกหวยว่าซั่น ไปไสแล้ว เนาะได้ยินข่าวว่าถูกเลขถูกหวย สาวแพงถูกหวย พี่น้อง ฮอดแล้ว ป้าเมาไปไสเด้บ่เห็นป้าเมาพี่น้องมื้อนี้ บ่เห็นป้าเมาเนาะเจอแต่สาวแพง อยู่ห้าน น้องบอสเฮ็ดหยังอะนะ พี่น้อง รอสาวแพง เว้ากับไผน้อ น้องบอส บอสเอ้ย บอส สบายดีเด้อบอส
สบายดี
สบายดีเด้อบอส
สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ หาปลาหมึกใหญ่มาให้กินหน่อยติ
สบายดี
สบายดี
เอากุ้งมาให้พี่น้อง
เออว่าแม่นเลือดปลาหมึกบ่
ได้กุ้งขู่อะ กินกุ้งบะบัด
คุยกับอันคุยกับผู้บ่าวมักน้องต้นเมาไอ้เนาะเพิ่นเข้าฟังเพิ่นโทรมาหา
เออหมักหนังทอนเมา
อีหยังอันนั้นน่ะ
กุ้งยายอ้วนไปย่อสะดุ้งเลยกุ้งลาย
อืม ว่าสิไปส่วนบ่แพงไปสอนบ่แพงคือได้หลายหั่น เอาเอาไปกินข้าวกินแล้วเขาเนาะ
กุ้ง
ป่นปลากระเตาอยู่ค่ะเขา
กินแล้วเนาะมาแพงกันสิไปเวียกพี่น้อง ป้าเมาไปใส่กินกับป้าเมาเด้อ
อืมอืม เออสิจ่ายให้ดอก
ป้าเมาบ่เห็นเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ จักเพิ่นไปทางใด
เคยเข่าไปซอยงานเท่าไหร่ เคยเข่าไปแล้วเฮายังบ่ทันไป
พี่น้อง
โดยโดยโดย
คุยกับโทรศัพท์พี่น้อง
โดยโดย
เอาพี่น้องเวลาก็สมมาพระควรเนาะฮอดส่ำนี้บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องกุ้งก็มาฮอดจอดถึงสาวแพงเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เออเออ
มาฮอดนี่ก็ขอกล่าวคำว่า
อืม
สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องสาวแพงกำลังสิกินข้าวบ่นะ สบายดี
กินแล้วแล้วเอาไว้กินตอนเพล
เอาออกแต่ถุงเด้อมันสิหมู่กุ้ง
ใส่ตู้เย็นอยู่ โอเคโอเค
แล้วแต่
แล้วบ่าว
สบายดี
โทรมาพี่น้องเพิ่นข่าวพังแล้วเพิ่นโทรมาเดือนละเทื่อ ว้าโด
อืม สบายดีพี่น้อง